โทเกะโนะโคเอะเสียงจากหนาม แถวตีนเขาลึก ในจังหวัดกิฟุมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกลืม จากแผนที่ชื่ออิซึมิ และในหมู่บ้านแห่งนั้นมีสถานที่หนึ่งที่แม้แต่ผู้สูงอายุยังเตือนลูกหลานด้วยสีหน้าจริงจังว่า อย่าเข้าไปเด็ดขาด นั่นคือโทเกโนโฮระ ทุ่งแห่งหนามพื้นที่รกชัฏที่เต็มไปด้วยพืชหนามสูงถึงเอวขึ้นทับถมกันราวกับกำแพงธรรมชาติที่มีชีวิต ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเมื่อหลายสิบปีก่อนมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อฮานาเอะอายุเพียง สิบสี่ ปี เธออาศัยอยู่กับคุณยายที่แก่ชรามากแล้ว ฮานาเอะเป็นเด็กเงียบๆที่มักจะออกไปเก็บสมุนไพรในป่าเพื่อมาขายเลี้ยงชีพเธอไม่เคยกลัวธรรมชาติ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอเดินเข้าไปในโทเกโนฮาระเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกชื่อของเธอฮานาเอะ ฮานาเอะจังมาช่วยฉันหน่อย เสียงนั้นเบาและหวานเหมือนมาจากใครสักคนที่เธอรู้จัก เธอจึงเดินลึกเข้าไปและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นฮานาเอะ หลายวันผ่านไปชาวบ้านพากันออกค้นหาทว่า ไม่มีใครกล้าเข้าไปลึก ในทุ่งหนาม จนกระทั่งเจอรองเท้าแตะคู่หนึ่งวางอยู่ที่ขอบพงหนาม ข้างๆมีรอยเล็บยาวจิก ลงบนดินและรอยลากเล็กๆที่จมหายเข้าไปในพงไม้ แหลมคม หลังจากวันนั้นทุกคืนเดือนดับจะมีเสียงกระซิบลอยออกมาจากทุ่งหนาม เสียงที่คล้ายกับฮานาเอะเสียงร้องไห้เสียงขอความช่วยเหลือเสียงบ่นพึมพำถึงคุณยายของเธอหนาว จังเจ็บจังคุณยายช่วยฮานาเอะด้วยบางคนที่ใจกล้าพอเข้าไปใกล้ในคืนเดือนดับบอกว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเองบางคนหายตัวไปเหมือนเธอ บางคนกลับออกมาได้ แต่ในสภาพที่จิตใจไม่สมประกอบและพูดพึมพำซ้ำๆว่าหนามอมันกระซิบทุกหนามมีเสียงเสียงของเธอ ทุกเสียงคือความเจ็บปวดต่อมาชาวบ้าน เริ่มเรียกปรากฏการณ์นั้นว่าโทเกะโนโคเอะเสียงจากหนามพวกเขาเชื่อว่าจิตวิญญาณของฮานาเอะไม่ได้ตายไปแต่ถูกดูดกลืน โดยหนามพันธประหลาดที่เติบโตด้วยเสียงคร่ำครวญและความกลัวและหนามเหล่านั้นกำลังหิวว่าหิวเสียงของมนุษย์หิวความเจ็บปวดของเหยื่อคนใหม่ หากได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเรียกชื่อคุณในคืนเดือนดับอย่าขานรับเพราะเสียงนั้นจะรู้ว่าคุณได้ยินมันและมันจะตามมาหาคุณจากหลังม่านหน้าต่างจากใต้เตียง จากในกระจกที่คุณมองทุกเช้า